แอดวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วค่ะ เรื่องราวของการโหวตนะคะ มีเต็มที่อยู่บน Sohu Entertainment นะคะ โหวตรายปีค่ะ โหวตรายเดือนแล้วก็โหวตรายครึ่งปีนะคะ <laughs> สำหรับใน episode นี้นะคะ เอา สิบ อันดับนักแสดงหนุ่มยอดนิยมประจำครึ่งปีแรกนะคะ ของปี สองพันยี่สิบห้า เป็นใครกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะไล่ไปตั้งแต่อันดับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เลยค่ะ ก็จะมีดาราในหัวใจของทุกท่านอยู่ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เน้นอีกทีว่านี่เป็นครึ่งปีนะคะของปี สองพันยี่สิบห้า ถึงแต่มกรารวมไปถึงมิถุนายนเนาะ ซึ่งเป็นเดือนที่หกนะคะ ซึ่งเขาก็โซฮูทำมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆค่ะมาแล้วก็ไม่เฉพาะแต่ผลงานในปี สองพันยี่สิบห้า นะเพื่อนๆ เป็นผลงานตลอดมาแล้วแต่คนจะโหวตนะ แล้วแต่ชาวเน็ตจีนเขาจะขึ้นไปโหวตกันบน Sohu Entertainment นะคะ อันดับ สิบ ค่ะ หวังอี้ป๋อค่ะเพื่อนๆ ยังติดอยู่นะคะ <laughs> ทั้งๆที่หวังอี้ป๋อเองไม่มีผลงานซีรีส์ที่เป็นจีน costume โบราณเลยนะคะ เท่าที่ผ่านมาแต่ว่าชื่อก็ยังอยู่แล้วก็แน่นอนว่าเรื่องที่เขานะคะได้รับการโหวตก็คือตำนานลั่วหยางนั่นเองค่ะ ที่แสดงคู่กับคุณซ่งอี้นะคะก็แน่นอนว่านอฐานแฟนคลับนะคะแน่นปึกเลยนะคะจำนวนมากค่ะ แล้วก็ยังเป็นเหมือนกับดาราอีกหนึ่งท่านที่ทรงอิทธิพลนะคะในวงการบันเทิงจีนนั่นเอง ความสำเร็จของเขานะคะ ตอนนี้มีในด้านอื่นๆนะคะ เพิ่มขึ้นมามากมายเป็นประจำอยู่แล้วนั่นก็คือด้านแฟชั่น รายการวาไรตี้นะคะ เพลงกีฬาแล้วก็แข่งรถที่เขาไปทำอยู่ แล้วก็นอกจากนี้ก็เจอคุณหวังอี้ปอได้นะคะ ทางด้านของ Paris Fashion Week Milan Fashion Week อะไรก็ไปร่วมงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ มาที่อันดับ เก้า นะคะ นั่นก็คือคุณหยางหยางนั่นเองค่ะ ไม่มีใครนะคะ ไม่รู้จักคุณหยางหยางใช่ไหมคะ ในประเทศไทยเขาเป็นคนหล่อที่เป็นอันดับหล่อต้นๆที่สาวไทยกรี๊ดมาก่อนนานแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ก็ห่างหายไปจากผลงานจีน costume โบราณ แต่ก็ในปีนี้นะ ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยขนาดยังไม่ on air นะคะ มีสองเรื่องที่น่าจะ on air ใช่ไหม แต่ก็รออยู่ ขนาดยังไม่ได้ on air ก็ได้รับการโหวตมาเรื่อยๆนะคะ เรียกได้ว่า อือหือค่ะ ก็เป็นอันดับ เก้า เลยนะคะ ทั้งๆที่ยังไม่มีผลงานออกมา แล้วก็ที่ผ่านมาก็คืออยู่เจอเขาได้ตามงาน fashion week เช่นเดียวกัน แล้วก็งานนิตยสาร งานแบบอีเวนต์อะไรเงี้ยนะคะ เจอคุณหยางหยางได้ค่ะ อันดับที่แปดนะคะ ผลโหวตเป็นของคุณป๋ายจิ้งถิงค่ะ ก็ในบทของจีน costume โบราณนะคะ เขาก็ยังได้รับการโหวตมาจากสยบรักจอมเสเพนะคะ ซึ่งเขาแสดงคู่กับคุณซ่งอี้นั่นเองนะคะ แล้วก็คุณไปจิ้งถิงเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเฉพาะในส่วนของจีน costume โบราณนะคะ ในปี สองพันยี่สิบห้า เนาะก็ประสบความสำเร็จในจีนแนวปัจจุบันด้วย วันนี้วันไหนยังไงก็เธอนะคะ เรื่องนี้ก็ดังไปทั่วเอเชียเช่นเดียวกันค่ะอันดับที่เจ็ดนะคะ ผลโหวตเป็นของพระเอกจางว่านอี้ค่ะเพื่อนๆ ด้วยบทบาทมาจากหลายๆเรื่องเลยนะคะ ผลโหวตส่วนใหญ่ก็มาจากเรื่องซ่อนรักชายาลับนะคะ แอบกระซิบนิดหนึ่งเพื่อนๆ ถ้าซ่อนรักชายาลับนะ ให้ character ของจางว่านอี้เหมือนในนวนิยายต้นฉบับเพื่อนๆนะ คิดดูจะรักเขามากยิ่งกว่านี้หมายความว่าจะมีแฟนๆนะคะ ออกมาตึมมากกว่านี้อีก เพราะว่าในส่วนของละครนั้นเขียนบทให้คุณจางว่านอี้ดูอ่อนไปนะคะ ท่านอ๋องเราดูอ่อนค่ะ แล้วไปเพิ่มบทให้กับคุณหวังชูหรันเป็นนางเอกที่สามารถจะไม่ต้องพึ่งท่านอ๋องได้เลยอ่ะเพื่อนๆ คือแบบทำธุรกิจเองโน่นนี่นั่น แล้วก็แบบเออไม่ไม่โอเค ไม่แต่งงานกับพระเอกสักที ไม่ได้กันกับพระเอกสักที แล้วก็ character ของคุณจางว่านอี้เปลี่ยนไปแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ซ่อนรักชายาลับก็ทำให้ผลโหวตของคุณจางว่านอี้นะคะ พุ่งขึ้นมาเป็นอันดับที่เจ็ดเลยค่ะอันดับที่หกนะคะ พระเอกหล่อของจีน costume โบราณนะคะสำหรับผลโหวตใน หก เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า บน Sohu Entertainment อันดับหกเป็นของคุณซ่งเหวยหลงค่ะ อันนี้ก็หล่อแบบหล่อแบบเหมือนไม่ใช่คนจีนนะมันเพื่อนหล่อแบบเหมือนเป็นแขกขาวนะคะเรื่องที่เขาได้รับการโหวตนะคะ ก็เป็นสไตล์การแต่งตัวนะ จากเรื่องที่เขาเป็นพระเอกคู่กับคุณหยางอิงนะคะ แองเจล่าเบบี้ เรื่องนั้นก็หล่อมากค่ะ แล้วตอนนี้มีเศร้าหัวรั่วจินนะคะ เพื่อนๆกระวานน้อยแรกรัก ก็หล่อผุดๆอีกเช่นเดียวกัน ก็มาเป็นอันดับที่หก คือคุณซ่งเหวยหลงนะคะ มาที่อันดับที่ห้าค่ะ นั่นก็คือคุณหลี่เซียนนะคะ ก็เรื่องที่เขาได้รับการโหวตก็เป็นเรื่องที่แสดงคู่กับคุณหยางจื้อค่ะ ซีซั่นที่หนึ่งจบไปแล้วสำหรับงามบุปผาสกุณานั่นเองนะคะ ปกติก็ไม่ค่อยเห็นคุณหลี่เซียนในจีน costume โบราณหรอก แต่ตอนนี้เขาก็มาแล้ว แล้วก็ทำเรตติ้งได้ดีมากๆด้วยนะคะสำหรับงามบุปผาสกุณาตอนนี้พวกเราก็รออยู่นะคะ คาดว่าซัมเมอร์ก็คงจะได้ดูซีซั่นที่สอง ซึ่งก็เป็นซีซั่นจบนะคะของงามบุปผาสกุณา ซึ่งเรื่องนี้น่าดูมากๆเลยนะคะ แต่ว่าบอกเลยไม่เหมือนนวนิยายต้นฉบับ <laughs> มีแค่ชื่อตัวละครมาเท่านั้นค่ะ มาที่นะคะ อันดับที่สี่กันบ้างค่ะ เฉิงอี้นะคะ โอ้โห เฉิงอี้นี่เป็นอะไรที่ลุ้นตลอดเวลาเลยค่ะตอนนี้ถ่ายละครดีๆ สต็อกเอาไว้ถึงสามเรื่องแล้วนะคะ แต่ว่าแต่ละเรื่องก็มีสิ่งที่เป็นแบบไม่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนว่ามันจะเป็นปัญหาจนทำให้ละครต้องเลื่อนการออกอากาศนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเราก็รอคอยนะคะ ทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเขา แล้วก็ถึงแม้ว่านะคะซีรีส์ของเขายังไม่ได้ถูก on air ออกมาเนี่ย แต่ว่าเขาก็ถูกโหวตได้มาเป็นผู้ชายที่หล่อในชุดจีน costume โบราณนะคะ ในซีรีส์ที่เขาเล่นมาแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เรื่องที่เขาได้ จากการโหวตในตอนนี้ยังคงเป็นเรื่องของหอดอกบัวลายมงคลค่ะเพื่อนๆ เป็นเจ้าพ่อเรตติ้งอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เป็นเจ้าพ่อกระอักเลือดด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอันดับที่สี่เฉิงอี้ค่ะ ต่อไปอันดับที่สามนะคะ หล่อแบบเหรินเจียหรุนค่ะมาเป็นอันดับที่สามเลยนะคะ เขามีทักษะการแสดงที่ดึงดูดนะคะ คนก็ชอบเขาแต่ว่าบทที่ได้มักจะอืมให้ทุกคนรู้สึกอกสั่นขวัญแขวงระทึกขวัญกับการลุ้นว่าพระเอกของเรื่องนั้นจะไปปรโลกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องให้คุณเหรินเจียหรุนผู้ที่หล่อเหลาของพวกเราต้องเล่นแบบตอนจบไม่ไม่อยู่ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่อยากให้แบบไม่อยากให้ตุยไปหลายๆเรื่องนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็เออตุยยังไงก็ยังได้ที่สามนะคะ โดนโหวตมาถือว่าวงการบันเทิงจีนนั้นดาราเยอะมากเพื่อนๆค่ะ การที่จะได้ระดับท็อปสิบเนี่ยก็ถือว่าตัวแน่นๆทั้งนั้นนะคะ ต้องเป็นตัวเด็ดๆค่ะ สำหรับคุณเหรินเจียหรุนนั้นนะคะผลงานล่าสุดที่เป็นจีน costume โบราณที่เพิ่งจบไปนั่นก็คือล่าปีศาจพิฆาตรักค่ะเพื่อนๆเอาละค่ะ คุณเหรินเจียหลุนมาเป็นอันดับสามนะคะ อันดับสองค่ะ คุณหลิวอี้หนิงนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ๆต้องตบมือหน่อยเพราะว่าผลโหวตอันนี้มันคือผลโหวตของหนุ่มหล่อ เออ หนุ่มหล่อในชุด costume โบราณนะคะ พระเอกค่ะในครึ่งปีแรก หก เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ คุณหลิวอี้หนิงมาเป็นอันดับที่สองนะคะ เพื่อนๆคงจำได้ว่าเขามีโพสต์อยู่มากมายเลยนะคะ ประมาณว่าบอกว่าเขาไม่หล่อที่เมืองจีนนะคะ แต่ว่าเนี่ยผลโหวตเขาติดเป็นอันดับสองเลย เข้าใจได้เข้าใจได้ บอกแล้วถ้าถ้าเป็นการโหวตอะไรที่เกี่ยวกับพระเอกนะคะ หลิวอี้หนิงจะต้องเป็นตัวต้นๆที่แบบได้คะแนนดีเยี่ยมบนโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วบทที่ได้รับการโหวตมากที่สุดนั่นก็คือเหวยเสานั่นเองจากเรื่องปรปักษ์จำนนนะคะ เรียกได้ว่าซีรีส์นี้นะคะนำความนิยมแบบปังปุริเย่ค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็น masterpiece ของคุณหลิวอี้หนิงไปแล้วนะคะ ก็ต้องรอดูว่าจะมีเรื่องอื่นมามาแบบเออดีกว่านี้ไหมหรืออะไรไหมนะคะ ก็ต้องรอดูต่อไปในอนาคตนะคะ อันดับที่สองคุณหลิวอี้หนิงค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะ หลับตาเดาก็ได้ค่ะ เสี่ยวจ้านนะคะ บทที่ได้รับการโหวตมากที่สุดในตอนนี้เป็นบทของเว่ยอู่เซียนนะคะ โอ้บทนี้นานแล้วนะ ปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในหัวใจของเหล่าบรรดาแฟนๆ แล้วก็คนจีนเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ในตอนนี้มีผลงานเรื่องจังไห่ on air อยู่นะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมดูกัน เอาตำนาน ตำนานจังไห่นะคะ เรียกแต่ชื่อเฉยๆค่ะเรื่องราวก็กำลังเข้มข้นมากเลยนะคะ เส้นทางการแก้แค้นของจังไห่นี้เรียกได้ว่า <laughs> ตัวเองก็มีความอันตรายด้วยนะ จะเอาชีวิตไม่รอดอยู่หลายๆฉากเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเรื่องราวดีมาก แล้วก็ความระทึกขวัญ แล้วก็เคมีอะไรทุกอย่างลงตัวหมดเลยนะคะ ก็หวังว่า คนไทยจะชอบกันเนาะเพราะว่าเรื่องนี้ปกติแล้วก็จะไม่ใช่แนวที่แบบไม่ใช่แนวของทุกคนเอาง่ายๆไม่ใช่แนวตลาดสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าไปดูแล้วเพื่อนๆก็จะชอบว่าเออมันมีความเข้มข้นของเนื้อเรื่องแล้วก็มีความน่าดึงดูดในทุกๆตอนแบบว่าอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในตอนหน้านะคะอย่าลืมไปดูตำนานจังไห่กันค่ะนี่ก็เป็นสิบอันดับนะคะของชายหนุ่มเดือนนักแสดงจีนที่รูปหล่อนะคะเป็นพระเอกในชุดจีนคอสตูมโบราณนะคะซึ่งผลโหวตนี้ก็เป็นผลโหวตในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะคะในครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบห้า ว่าดาราชายท่านใดจะได้รับนะคะความนิยมสูงๆแล้วก็ความหล่อเหลาก็ยังคงอยู่แน่นอนแหละแน่นอนระดับพระเอกนะเพื่อนๆขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ชอบท่านใดเป็นพิเศษก็สามารถจะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ